ปานนั้นว่าเป็นกระเพาะ เป็นกระเพาะยังก็กินเค็มแท้
สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวเชนพาแซ่บครับ มื้อนี้อยู่ท่งไฮ่ท่งนา มีแนวกินหลายอย่างเลย
สวัสดีค่ะ ได้หยังกินเนี่ย อยู่กับแม่ออกค้ำนะคะ มื้อนี้มากินตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว ปิ้งปลาดุก แซ่บๆ นำกัน ส้มผักเสี้ยนก็มี แต่ว่าข้อยกินข้าวเจ้ามื้อนี้ บ่ได้กินข้าวหุง
ข้อยฮักเจ้า ไปกินนะ
ให้กูกินก้างคือหมานี่บ่
เออ
โอ้ย มาครับพี่น้องครับ ตำบักถั่วปี
เอา
โอ้ย เอาออกไป สิกินดีๆ นี่ โอ้ เจ้าก็กินติละเจ้าหั่น
บ่
ง่วย
ฝากแน่
ตำบักถั่วครับพี่น้องครับ
ฝากก้าง
เจ้าจริง ส้มผักเสี้ยน กินกับหยังก็แซ่บ
ผักเสี้ยนปลูก
มื้อนี้กินข้าวหุง
เป็นหยังคือกินข้าวหุง เพราะว่ามีหุงข้าว ไปกินข้าวหุง
กินข้าวหุงกับส้มผักเสี้ยน
แนวใดอีก
ปิ้งปลาดุกก็มีครับ
เอาออกจากมันนะ เจ้าไง
แซ่บๆ นำกันเด้อ แม่ป้าอยู่ไส
อยู่บ้าน
มาแล้ว อยู่บ้าน ตัวยุ่งมาแล้ว
แม่ป้าอยู่เฮือน แม่ป้ามันไปหาควายแล้วบ่ปานนี้
พอละ พอละ
เอาออกมาเบิดโลด พอเห็นเนี่ย
เอาไว้กินง่าย เอาไว้คาปิ้งสิเป็นอีหยัง
โอ้ย เจ้ากินแล้ว ตอนนี้ข้อยก็สิเอาออกตัว ผู้อื่นเขาสิกินซะบ่
โอ้ หมอนี่
ไปออกมันสิเป็นหยัง เขาขังใส่หัวเจ้าไว้บ่
ว่า
เจ้าหนักซะบ่
หนักเนาะ ยุ่งย่างเลาะอยู่ ตัวยุ่งย่างเลาะอยู่ มาพี่น้องมา ปิ้งปลาดุกครับ เข้ากันดีปานหยังกับตำบักถั่ว อย่าเสียงดัง ไปเหยียบทำไม พ่อถ่ายคลิปอยู่ ตัวยุ่งครับ
กินหยัง กินหยังสัตว์
จะเอาหยัง มึงเขาไม่ว่าเขาอะว้าย
กูบ่ได้กินนอกเขาอะ
เอ้า
นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
เอาส้มผักเสี้ยนนี่บ่ มันดีแฮง
ขาวเลย
ส้มผักเสี้ยนบ่พุ่นน่ะ แน่ บอกว่าจะซุ่น
ตำบักถั่วหาดใส่ตามเนาะ
เป็นจังได๋ก็เดียวนี่
ออกไปเลย กินข้าวอยู่
เอาล่ะพี่น้อง ตัวกวนก็มา กำลังกินข้าวแซ่บๆ
กินบ่กิน
เอาโทรศัพท์ด้วยไป นี่แหละครับชีวิตประจำวัน เออ
ตำบักถั่วกินกัน
เออ จะแม่นบ่เข้าปาก โพดโพ
เนา
ะ
บ่เข้าปากก็มันเข้าปากที่บ่มีตา
เฮ้ย เขาตาย เขาเจ้ามาส่งหยัง ส่งอิฐบ่ บอกหม่องลงเลยเวิร์ด บอกหม่องลงเลย มา เขามาส่งของครับ กำลังสิสร้างห้องให้มันเรียบร้อย
เบิ่งรถเกี่ยวมา
เบิ่งรถเกี่ยวไป
มึงเนี่ยหนาก็ตีนนะทุกคน
ลูกกับพ่อลูก เห็นบ่เข้ามา ถมบักเสียน ของง่ายอะนี่
ต้องมันชนะคนจีน
<laughs> เอาไหม เอาส้มบักเสี้ยนไหม ฮะ
ฮะ กินปลา
อย่าไปใกล้กล้องนะ โอ้ย ย่างเลาะอยู่บัดนี้
กิน
มันเป็นหยังคือกวนแท้จัง มันเผ็ดนะ
ปลา
เอ้า นี่ ยังไม่เห็นหน้าคนตีนนี่แท้
<laughs> คุณเนี่ยมันกล้องเนี่ย ดูกล้องหน่อย หันเข้ามานี่ หันไปส่องกล้องหน่อย โอ้โห <laughs> เผ็ดตัวจี้ เผ็ดใช่ไหม ลองมึงเสร็จแล้ว ตัวยุ่ง กินปลาบ่
กินนะ มันเผ็ด
เอากินปลาเนี่ยอ่ะ
นี่เลย มันเผ็ด กวนย้ายมันอีก
ลูกดีมะกาด เอากินกับตำบักหุ่งก่อน แต่ส้มบักเสี้ยนนี่แซ่บเด้
จ่ายไปกินให้มันเบิด
เบิ่งอ่ะ ผักเสี้ยนอ่อนๆ ครับ แซ่บๆ นำกันเด้อ
แซ่บ
ส้มบักเสี้ยนกับข้าวเจ้า
แม่ แม่
มาอีกแล้ว
บอกว่าอย่าเอิ้นแม่ ผู้บ่าวสิบ่มา
<laughs>
เนี่ย อ้วนๆ ไป
โตอ้วนอัว กินส้มบักเสี้ยนกับข้าวเจ้า
แม่ มด
ใช้เบิ่ง จะฮู้อยู่ว่ามันฉลาด
มองไง
มันตั๋วว่ามดกัด ให้เฮาแก้เสื้อให้มันก็สิไปเล่นน้ำ
ไม่เอา ไม่เอา
จ้าก็บอก สวนมา
<laughs>
นี่ยังว่าจะเรื่อง
ตัวยุง ตัวยุงหมุนเข้ามาอีกแล้ว
แล้วก็เอายัดใส่หม้อก่อน สวัสดีครับก่อน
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 จังซี่ล่ะ อ๋อ
บ้า
บ้านะ
บ่ได้บ้าได้ล่ะ เจ้าที่บ้า เอาปลากินปลาก่อน อ้ำ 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 โอ้ย แค่นี้แหละครับพี่น้องครับ
เซาอยากอะ
เซาอยากแล้ว ผู้กวนก็กวนกวน เอ้า ส้มบักเสี้ยนกำลังแซ่บๆ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เจ้าอย่ากวน
ไปแล้ว